สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer369 ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิดราศีตุลลัคนาตุลสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาที่ believer369 ตรง ด้านล่างของวงกลมนี้นะครับแอดไลน์ ID มาทำค่าครูได้จะได้ราคาพิเศษในช่วงนี้ ตามจริงอ่ะผมลดให้ตั้งแต่วันที่ 15 ถึงวันที่ 20 เนาะแต่ว่าเราเนี่ย มาช้าเกินไปวันนี้วันที่ 20 แล้วนะครับหมดเวลาแล้วแต่ผมจะลดให้อีก 1 วันเท่านั้นนะครับคือวันที่ 21 เป็นวัน deadline ใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็รีบเลยครับจะได้ราคาพิเศษในช่วงวันที่ 21 ครับ คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์เดือนสิงหาคม 2566 ซึ่งจะมีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมด 3 ดวงเนาะได้แก่ดาวอาทิตย์ดาวอังคารและดาวศุกร์เรียงตามลำดับและมีดาวศุกร์นั้นโคจรพักด้วยครับ พักแปลว่าถอยหลังจากเรือนลาภลงเรือนกัมมะนะครับ แต่บอกไว้ก่อนว่ามันไม่ได้ร้ายหรอกนะครับแต่เรามาฟังคำพยากรณ์ทีละดวงกันเลยครับ ดาวศุกร์เป็นดาวประจำตัวเนาะแต่ว่าเดี๋ยวผมขอเรียงตามแล้วกันเนาะ ดาวอาทิตย์นะครับ อาเลยบอกไปว่าตนุอยู่ทางทิศใต้เนาะราศีตุลนะลัคนาตุลด้วยราศีตุลดูจากด้านล่างตรงนี้ก่อนนะครับแล้วค่อยมาดูตรงนี้ ทีนี้ อาทิตย์ดวงแรกย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์วันที่18สิงหาคม66เนาะดาวอาทิตย์เข้าสู่ราศีสิงห์ ได้ตำแหน่งเกษตรนะครับอาทิตย์อยู่ในเรือนลาภเนี่ยมันดีเรื่องของ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการมีชื่อเสียงการโดดเด่นอะไรก็ได้ที่แปลว่ามันโดดเด่นมันมีชื่อเสียงอะครับถ้าเป็นคนปกติเรียกว่าโดดเด่นดีกว่านะครับไม่เรียกว่ามีชื่อเสียงเพราะคนทุกคนเกิดราศีสิงห์ยังไม่มีชื่อเสียงเลยนะครับนับภาษาอะไรกับเรานะครับ ราศีตุลเป็นราศีที่ดาวอาทิตย์เนี่ยมันเป็นราศีที่มันเป็นนิจนะครับคือพูดง่ายๆราศีตุลนะไม่ใช่ลัคนาตุลนะครับลัคนาตุลมีสิทธิ์จะเด่นดังได้แต่ว่าราศีไม่มีสิทธิ์ โดดเด่นเด่นดังนะครับแต่เราสามารถทำงานราชการได้นะครับคือบางคนคิดว่าอาทิตย์เป็นนิจจะคิดว่าตอนแรกผมก็คิด ทำงานราชการไม่ดีนะครับตามจริงมันไม่เกี่ยวนะแต่มันหมายความว่าทำงานราชการก็ได้แต่อย่าโดดเด่นอย่าเด่นดังเพราะอาทิตย์มันเป็นนิจนะครับในเฉพาะคนราศีตุลนะ คนลัคนาตุลมีสิทธิ์ที่จะเด่นดังได้ครับ เช่นอาทิตย์ไปเป็นเรือนลาภเห็นไหมครับ มันถูกกำหนดว่าอาทิตย์เป็นเรือนลาภยังไงคุณก็ต้องโดดเด่นเด่นดังแต่ว่าคนเกิดราศีตุลตรงกันข้ามเนาะเข้าใจด้วยนะครับตรงนี้ทีนี้ เราจะมีชื่อเสียงเราจะมีชื่อเขาเรียกว่ามีโชคลาภจากชื่อเสียงจากความเด่นความดังนะครับเช่น อาทิตย์เนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่านักแสดง ดาราถูกไหมครับ ยกตัวอย่างดารา เขาได้ลาภจากการโฆษณาหมายถึงเขาไปหยิบผลิตภัณฑ์จับผลิตภัณฑ์เขาก็รวยเขาทำเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ก็รวยนะครับ ลาภะเนี่ยแปลว่ารวยนะ ทีนี้พอมีชื่อเสียงไปหยิบจับโฆษณามันก็รวยสิครับเห็นไหมครับมันเป็นตัวส่งเสริมกันคุณก็เหมือนกันถ้ายิ่งโดดเด่นคุณไปขายอะไรเขาก็ซื้อครับ แต่ทำงานราชการก็คือแค่เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเท่านั้นนะครับก็แปลว่ามันก็มีชื่อเสียงเพิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้ แต่ ดาวอาทิตย์ไม่ได้อยู่ดวงเดียว มันกลุ่มกับดาวพุธถูกไหมครับเป็นดาวเซ็นสัญญาแต่สัญญาในเรือนลาภแปลว่าบางคนอาจจะคิดว่าเซ็นสัญญาจะได้ลาภหรือเปล่า ก็ใช่แต่มันไม่ง่ายขนาดนั้นเพราะมันมีดาวเล็งนะครับ ดาวจันทร์ไม่นับนะครับเอาแค่ดาวเสาร์ดาวเสาร์ขึ้นมาเนี่ย2 ปีครึ่งตอนนี้เหลือ2 ปีนิดๆเหลืออีกตั้ง2 ปีนะมันเพิ่งเข้ามาตอนนี้ดาวเสาร์ถอยด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยการเริ่มต้นมันจะยืดมันจะยาวมันไม่สามารถจะแบบ มันไม่ไปหน้ามาหลังเลยอะพูดง่ายการทำอะไรใหม่ๆไม่ดีนะครับตอนช่วงนี้นะสลับคนราศีตุลและลัคนาตุล อาทิตย์เล็งเสาร์มันเป็นคู่ศัตรูเพราะมันเป็นบาปเคราะห์ทั้งคู่เล็งกันแต่เมื่อใดก็ตามที่ดาวอาทิตย์เลื่อนมาถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์มันจะเป็นคู่ธาตุไฟครับมันจะดีแต่ตอนนี้มันเล็งกันคือเสีย ถึงพุธเล็งกับเสาร์มันจะเป็นการวางโครงการการวางแผนล่วงหน้า ก็จะรอดนะครับ ผมสรุปให้เลยสั้นๆว่าใครที่รีบเซ็นสัญญาตอนนี้ก็หมายว่ามันรอไม่ได้แล้วอ่ะ ก็เซ็นเถอะแต่วางแผนล่วงหน้านะแล้วคุณจะรอดเพราะดาวพุธมีตำแหน่งเยอะแยะมากมายในเรือนลาภนะครับทั้งมหาจักรทั้งราชาโชคทั้งอุจจาวิราชนะครับแปลว่าทำได้นะแต่ต้องวางแผนก่อน แต่ใครที่ เอาไม่เป็นไรฉันรอได้เพราะว่ามันยังไม่ดีก็รอดีกว่านะครับวิธีการรอก็คือกลางเดือนธันวาคมเพราะมันมีราศีที่ว่าง เห็นไหมครับนอกนั้นเนี่ยถ้าลงมาตรงนี้ปุ๊บอาทิตย์กุมอังคารแตกหักอุบัติเหตุเรือนวินาศอีกนะฮะทำไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมครับพอมากุมตนุมันเป็นนิด อ่อนกำลังและถูกเล็งราหูด้วย เราแพ้กับแพ้อย่างเดียวเลยนะครับ ส่วนมาอยู่ตรงนี้เล็งมฤตยูอีกเห็นไหมครับมันเหลือเวลาอยู่แค่ตรงนี้ตรงเดียวถามว่าเดือนนี้ก็ทำได้นะแต่ว่าหมายถึงว่าเร็วที่สุดคือเดือนนี้ เห็นไหมครับอันเนี้ยอยู่ตรงเนี้ยเล็งดาวศุกร์ที่เป็นราชาโชคก็ดีครับเพราะมันเป็นดาวคู่สมพล ทำไปเถอะได้2 เดือนได้แค่นี้นะครับเพราะมันไม่ถูกเล็งโอเคนะครับไม่กุมไม่เล็งอ่ะพูดง่ายหาจังหวะดีๆเวลาแต่ละเดือนเนี่ยนะครับ บางคนเรียนโหราศาสตร์มาเบื้องต้นด้วยตัวเองเนี่ยครับให้ดูดีๆว่าราศีที่ว่างเล็งกันน่ะถือว่าดีแต่ถ้าราศีไหนมีดาวคู่ศัตรูเล็งคู่ศัตรูไม่ดีต้องดูภพเรือนด้วยนะเพราะภพเรือนเนี้ยดีทั้งคู่ เห็นไหมครับดังนั้นทำได้2 เดือนนี้นะครับกลางเดือนธันวาจนถึงกลางเดือนมกราก็คือพูดง่ายๆว่าปลายปีถึงต้นปีเลยนะครับทีนี้ ดาวอังคารเข้าสู่ราศีกันย์วันที่18 สิงหาคม 66 อังคารเป็นมหาจักรในเรือนวินาศถือว่ามีทั้งดีและร้ายข้อร้ายแปลว่าอะไรที่อยู่เรือนวินาศไม่ดีทั้งนั้นนะเพราะว่าดาวเบียนเรือนนะครับหมายความว่าอังคารเนี่ย คือความหมายนะอังคารแปลว่าการกระทำแปลว่า action หรือการเคลื่อนที่ก็คือ การ movement นะครับพอไปตกวินาศแปลว่าทำอะไรก็ผิดอะทำอะไรมันก็ไม่สมหวังอะคือทำอะไรก็พังทำอะไรมันก็ไม่เดินหน้านะครับดังนั้นหมายถึงว่าการทำอะไรด้วยผิดพลาดด้วยน้ำมือเราเองนะครับดังนั้นเนี่ยระวังดีๆทำอะไรวางแผนไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ โชคดีที่ไม่มีดาวอยู่ในเรือนอรินะไม่งั้นแย่นะครับอังคารในเรือนวินาศแปลว่าต้องสู้ ทนนะครับแล้วสุดท้ายคุณจะรอดนะครับมันจะจบสวยตามจริงอังคารอยู่ตำแหน่งนี้มันจบไม่สวยเพราะมันเป็นดาวบาปเคราะห์นะครับ ดังนั้นสรุปนะครับสู้ครับสู้แล้วจะชนะถ้าไม่สู้ก็แพ้ไปเลยนะครับดังนั้นเนี่ย อังคารมาจากเรือนปัตตนิวินาศเนี่ยต้องระวังมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียข้อดีคือต่างถิ่นต่างประเทศนะครับคือหมายถึงว่าคู่ต่างชาติคู่ เพศตรงข้ามจะเข้ามาในชีวิตเราเยอะนะครับแต่มันวินาศไงแปลว่ามันมีเบื้องหลังถ้าเป็นคนต่างชาติต่างถิ่นนะถือว่าโอเคถือว่าดีแต่ถ้าเผื่อเป็นคนใกล้ตัวไม่ดีครับปัตตนิแปลว่าเพศตรงข้ามเข้ามา มันไปตกวินาศแปลว่ามันมีเบื้องลึกเบื้องหลังนะครับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ปูทางไว้สวยหรู สวยหรูแต่สุดท้ายไม่มีอะไรเลยเขาเรียกว่าข้างนอกสุกใสข้างในเป็นโพรงครับอยากได้ไหมคนแบบนี้ถ้าอยากได้ก็คนใกล้ตัวนั่นแหละครับแต่ถ้าเผื่อไม่ใช่คนใกล้ตัวเป็นคนต่างถิ่นเลือกไปเถอะเพราะวินาศแปลว่าต่างถิ่นโอเคนะ ปัตตนิวินาศแปลว่าให้อยู่ข้างหลังอย่าอยู่เบื้องหน้าเราอยู่เบื้องหน้าให้เขาอยู่เบื้องหลังเพราะปัตตนิไปวินาศเห็นไหมครับทำอะไรให้คนอื่นอยู่ข้างหลังเราอย่าอยู่ข้างหน้าเราเพราะไม่งั้นเขาจะ เจอเพศภัยแล้วเราจะโดนด้วยแต่ว่าถ้าเปิดเราอยู่ข้างหน้ามันไม่เป็นไรเราสามารถ support เขาได้นะครับ โอเคไหมนะครับทั้งหมด เดือนครึ่งนะครับตั้งแต่เดือนนี้ครึ่งเดือนแต่เดือนหน้าสิทั้งเดือนเลยนะครับ เดือนนี้ยังผลกระทบน้อยแต่เดือนหน้าผลกระทบเยอะนะครับ แล้วอังคารยังมาจากเรือนการเงินด้วยกระดุมพระวินาศเต็มตัวครับเทหมดกระเป๋าเลยเนี่ย เพราะว่าถ้ากระดุมพระไปตกอริก็แปลว่าเงินกู้ถ้ากระดุมพระไปตกเรือนมรณะก็แปลว่า เขาเรียกว่าได้เงินจาก กงสีหรือได้เงินจากแบบขายของมือสองอะไรพวกนี้นะครับดีแต่ถ้ากระดุมพระวินาศคือหมดเลยครับ พอวินาศแปลว่าสิ้นสุดไงเงินในกระเป๋าหมดเลยกระเป๋าฉีกนะครับดังนั้นเนี่ยระวังดีๆเรื่องการเงินด้วยนะครับเพราะมันจะหมดแบบ ไม่คาดคิดด้วยนะเพราะวินาศแปลว่ามันรั่วมันสูญหายโดยเราไม่คาดฝัน เราไม่รู้นะครับอะไรประมาณนี้ระวัง ทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องการเงินเนี่ย บัญชีรับจ่ายสำคัญนะครับแล้วก็เราต้องรู้ตัวด้วยว่าเราซื้ออะไรนะครับเพราะเดี๋ยวมันจะหายไปโดยเราไม่รู้ตัวเข้าใจไหมครับเช่นขโมยครับ หรือตกหล่นสูญหายครับวินาศแปลว่าลึกลับมันมองมันไม่รู้ว่ามันเสียเงินไปกับอะไรเข้าใจไหมครับ ระวังดีๆนะครับ ตั้งเดือนครึ่งเนี่ยนะครับ ทีนี้สุดท้ายคือดาวศุกร์นะครับ ดาวศุกร์โคจรเข้าสู่ราศีกรกฎวันที่27สิงหาคม66พักแปลว่าถอยหลังจากเรือนลาภเข้าสู่เรือนกัมมะใช่ไหม แต่โชคดีนะเข้าราศีตุลเพราะว่ามันเป็นภพเรือนที่ดีทั้งคู่ถอยหลังแปลว่ายืดเยื้อเฉยๆนะครับยาวนานนิดนึง สมมติว่าเขาจะประกาศผลวันพรุ่งนี้ ปรากฏว่าพรุ่งนี้ประกาศไม่ได้ต้องเป็นวันมะรืนหรือวันอะไรก็ได้ที่เขากำหนดดังนั้นเนี่ย แปลว่าเราจะต้อง ทำใจรอนะครับมีวิธีเดียวก็คือรอมันทำอะไรไม่ได้ครับวิธีการแก้คือรอได้เท่านั้นก็คือหมายว่าทำใจดีๆวางปล่อยวางนะครับได้เมื่อไหร่ก็คือเมื่อนั้นนะครับอย่างเช่นเขาบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้คือเขาเป็นหนี้ครับว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะมาคืนนะ ปรากฏว่าเขาหายังไม่ได้ครับหรือหาได้ยังไม่ครบเขาก็ต้องขอผัดไปอีกครั้งหนึ่งดังนั้นเนี่ยกี่วันก็ไม่รู้แหละเอาเป็นว่า ก็ประมาณนั้นนะก็คือเราจำเป็นต้องรออย่างเดียวอะครับเราทำอะไรไม่ได้เนาะ ดังนั้นเนี่ยแต่ยังดีแล้วไงคนอื่นเนี่ยมันพบเสีย ลาภะเดินเข้ากรรมะแปลว่ามันต้องกลับไปย้อนคิดย้อนทำก่อนนะครับและดาวศุกร์เป็นราชาโชคในเรือนกรรมะเนี่ยมันแปลว่า ใครๆก็ช่วยเหลือใครๆก็นิยมชมชอบในตัวเรานะครับ ก็ได้โอกาสอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เดินเข้าสู่ลาภะสุดท้ายก็ได้ผลนั้นเข้าใจได้ยังครับอ่ะแต่เรายังไม่รู้ว่าจะได้ผลวันไหนต้องรอเดือนหน้าครับเดือนกันยายนเนาะแล้วทุกอย่างก็จะจบลงได้สวยแต่ว่าตอนนี้เราต้องลงมือทำด้วยก่อนนะครับตอนที่ดาวเสาร์ไม่ใช่ดาวศุกร์ย้ายนะครับ ดาวศุกร์ไปอยู่เรือนกัมมะมาจากเจ้าเรือนมรณะหนึ่งละและมาจากเจ้าเรือนตนุกัมมะแปลว่ารับผิดชอบการงานสิแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นหมายถึงการได้รับโอกาสด้วยซ้ำนะครับข้อดีคือการได้รับโอกาสแต่ดาวศุกร์เป็นดาวแห่งความรักด้วยแปลว่า คู่ตัวเราเนี่ยจะถอยหลังไปหาคู่ กับอดีตไปขอร้องอ้อนวอนหรือจะไปแบบ ทำดีด้วยอะไรเงี้ยคือหมายถึงว่าเราจะไปขอความอนุเคราะห์เขาอีกครั้งหนึ่งให้เขากลับมาคืนดีถามว่าทำได้ไหมทำได้ครับเพราะว่าคนราศีตุลโชคดีตรงที่ว่ามันมีลาภะกับกัมมะแต่อย่ามีดาวคู่ศัตรูเชียวนะถ้ามีดาวคู่ศัตรูในพื้นดวงอ่ะจบนะครับค่อยว่ากันอยากรู้ก็ปรึกษาดูดวงส่วนตัวสิลดราคาให้แล้วนะครับ ก็คือวันที่21นั่นเองนะครับ เอาเป็นว่าเดือนนี้ก็มีตัวแก้อยู่นะครับทุกอย่างมีตัวแก้ดังนั้นเนี่ยมันดูอาจจะร้ายก็จริงแต่มันมีตัวแก้แม้กระทั่งอังคารเป็นมหาจักรในเรือนวินาศเนี่ย ทุกอย่างจะถูกยับยั้งไว้มันยังไม่จบสิ้นลงไปก็แปลว่าเราได้รับโอกาสอีกครั้งหนึ่งถอยหลังกลับไปแก้ไข แล้วทุกอย่างก็จะเดินหน้าอย่างสวยงามโอเคไหมเดือนนี้เป็นเดือนที่ดูเหมือนจะร้ายแต่ตามจริงอ่ะมันจะมีตัวแก้ดังนั้นเนี่ยใครขี้เกียจใคร ไม่กระตือรือร้นอ่ะเนี่ยอังคารหยุดวินาศเนี่ยมันเฉยแฉะนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าใครทำตามน้ำมันก็ได้ตามน้ำนั่นแหละครับ ใครที่ต้านน้ำสุดท้ายก็เป็นผู้ที่แข็งแรงนะครับ ก็เหมือนปลานั่นแหละครับปลาที่มันลอยตามน้ำแปลว่าปลาตายก็แปลว่าเหมือนกับคือเปรียบเสมือนกับคนที่ไม่ทำอะไรเลย รอจังหวะรอเวลาอย่างเดียวนะครับแต่ ใครที่ขยันแปลว่า คือสู้อะครับสู้ก็เหมือนกับปลาที่มัน ว่ายทวนน้ำมันก็คือมีชีวิตไงครับแปลว่ามันมีสิทธิ์ที่จะรอดพ้น กับทุกสิ่งทุกอย่างได้อุปสรรคได้สุดท้ายมันก็อยู่รอดได้นะครับก็แปลว่าเราได้รับผลที่ดีเห็นหรือยังครับมันเปรียบเทียบเหมือนกับปลานี่แหละคุณอยากเลือกว่าเป็นปลาเป็นหรือปลาตาย อยู่ที่มือคุณแล้วครับอยู่ที่คุณจะลงมือทำแล้วครับประมาณนี้เนาะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ